สวัสดีครับวันนี้ผมก็วิ่งงานเสร็จแล้วกำลังกลับไปที่พระประแดงนะฮะ ไปวิ่งงานที่สุวรรณภูมิมานะฮะแถวสุวรรณภูมินะฮะ รถอย่างติดเลยนะขาไปนะฮะ ไปหลงมา2รอบได้นะฮะ แถวนั้นนะฮะ ว่าจะเข้าไปลาดกระบังนะฮะลาดกระบังสุวรรณภูมิแถวนั้นนะฮะ หลงมาหลายรอบเลย กว่าจะกลับมาถึงนี่นะฮะ วันนี้ก็อากาศร้อนนะฮะ35 องศาเซลเซียสเลยนะฮะ ดูนะฮะเห็นเซเว่นเราอยากลงกินน้ำเลยนะร้อนจริงๆรถติดมากเลยนะฮะมลพิษก็เยอะ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ สายลุยอยู่แล้ว วันนี้ก็อากาศ35 องศานะครับ เราจะเข้าไปที่พระประแดงนะฮะ กะจะไปพักรถที่พระประแดงว่าเดี๋ยวพักสักระยะหนึ่งก็จะไปที่ เข้าไปที่สุพรรณบุรีต่อนะฮะ เขาบอกว่าเส้นสุพรรณบุรีเส้นทางสวยนะฮะเป็นธรรมชาตินะฮะอากาศเย็นร่มรื่นนะฮะ ขับในเมืองเริ่มเบื่อนะครับมันร้อนมลพิษเยอะนะฮะบางทีก็ฝุ่นก็เยอะ หนีไป ธรรมชาติบ้างดีกว่าจะเข้าไปที่สุพรรณบุรีนะฮะ ตรงนี้เราจะเข้าไปที่สำโรงแล้วนะครับ แถวสำโรงนี่เวลาฝนตกนี่ทีไรน้ำท่วมทุกทีนะครับจริงนะ วันใดฝนตกน้ำท่วมครึ่งเข่าเลยไอ้ครึ่งขาเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกนะฮะก็เลยน้ำไม่ท่วมฮะเพราะว่าเป็นหน้าแล้งใส่อากาศร้อนนะฝนไม่ตกเลยนะ วันใดที่ตกนี่น้ำนี่ระบายไม่ทันท่วมตลอดทางเลย ตรงนี้เป็นซอยแบริ่งนะฮะซ้ายมือ มีเอ็มสแลชด้วยนะช่วงนี้แก๊ป ฟู้ดไอ้แก๊ปอะไรแก๊ปไบค์ป่ะ เยอะนะที่วิ่งส่งของฮะอาชีพอิสระดีนะ รายได้ก็ น่าจะดีนะเพราะว่างานแบบนี้มันก็อิสระดีนะ อยากวิ่งไหนก็ต้องได้วิ่งไปไหนก็ได้ไป นี่มีแต่พี่แก๊ปเยอะแยะนะครับแก๊ปไบค์นะฮะ ส่งของบ้างวิ่งส่ง อะไรอาหารต่างๆนะให้กับคนที่สั่งไว้นะ อาชีพอิสระดีนะน่าสนใจนะกับช่องทางนึงนะ ถ้ามีเวลาผมจะว่างไปลองไปวิ่งดูมั่งนะ <laughs> แต่เวลาผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนนี้ ทำหลายอย่างนะครับ วันนี้ขับ PCX มานะฮะ PCX 125 นะฮะเข้ามาในเมืองนะฮะ ตอนไปนี่รถติดมากเลย เอา PCX มาลัดเลาะในตัวเมืองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ช่องทางแคบไปนิดนึง กรุงเทพนี่บางทีก็เบื่อนะมลพิษก็เยอะวุ่นวายอากาศก็ร้อนนะฝุ่นก็เยอะ รถก็ติดนะอยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะบางที แต่มันไม่รู้จะทำอะไรกินในต่างจังหวัด แต่อากาศมันดีนะ ไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ดีกว่า ปลูกผักปลูกอะไรกินดีกว่านะ อยู่ในเมืองก็ มลพิษนี่ใช้ได้เลยนะฝุ่นเยอะมาก แต่คนมันเยอะนะมันการค้าขายมันดีในเมืองข้อดีมันคือ ค้าขายดีนะฮะคนเยอะดีนะประชากรเยอะ จะมีการเกิดการซื้อขายต่างๆเกิดขึ้นนะ ในเมืองนะฮะแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้จะทำอะไรกินนะบางที ก็ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปพอเพียงนะฮะ รถกระบะเลี้ยวขวานะฮะเดี๋ยวเราออกไปทางซ้ายรถจอดติดสงสัยจะติดไฟแดงหรือเปล่า แถวนี้แยกไฟแดงเยอะมากเลย มีรถเมล์เนี่ยรถเมล์รถแท็กซี่ขวามือนะฮะเดี๋ยว ค่อยๆไปนะฮะเดี๋ยวไม่ไปเบียดเดี๋ยวกระจกไปโดนรถเขาอีก พยายามอย่าเข้าไปเบียดเขาเดี๋ยวกระจกมันจะโดนรถนะค่อยๆไปนะฮะ รถติดมากเลยนะช่วงนี้นะ เราต้องเอาคัน PCX มาลัดเลาะนะฮะ ถ้าเป็น MSX นี่ก็คงคล่องตัวกว่านี้เยอะนะ PCX มันบวมๆหน่อยขี่ยากๆหน่อย รถมันบวมๆนะ โอ้ช่องแคบมากนะครับช่องแคบมากเลย ผมไปวิ่งงานแถวสุวรรณภูมิมาฮะหลงทางไปรอบสองรอบนะก็เลยกลับมาแล้วฮะ เดี๋ยวจะไปเข้าพระประแดงไปพักรถก่อนนะเดี๋ยวจะ ออกไปสุพรรณบุรีจะไป เที่ยวแถวสุพรรณบุรีบ้างนะเพราะว่าบรรยากาศแถวนั้นดีนะธรรมชาติดีนะฮะ น่ามีอะไรน่าค้นหาเยอะนะฮะสุพรรณบุรีนะฮะ ตอนนี้ยังอยู่ตัวเมืองอยู่เลยฮะตัวเมืองแถวสำโรงฮะ รถติดมากเลยครับติดจริงๆนะ ไม่รู้จะติดไปถึงเมื่อไหร่อากาศก็ร้อน แต่เราก็ได้แต่บ่นนะฮะ ขวามือนี่ยังเป็นสำโรงนะอิมพีเรียลสำโรงเมื่อก่อนเด็กๆผมมาเล่นไอซ์สเก็ตน้ำแข็งนะ ที่อิมสำโรงนะจำกันได้ย้อนยุคนะฮะ เคยมาเล่นไอซ์สเก็ตน้ำแข็งที่อิมสำโรงนะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ มีรู้สึกจะมีสเก็ตบอร์ดด้วยนะฮะ ซ้ายมือจะเป็นตลาดนะตลาดขวามือก็เป็นตลาดแล้วก็ห้างอิมพีเรียลสำโรงนี่มีตลาดสดซ้ายมือด้วยฮะ ซ้ายมือจะเป็นตลาดสดนะฮะ ขับ PCX ก่อนนะนั่งนิ่มดีนะวันนี้ขับมาสบายๆนะไม่เมื่อยเท่าไหร่ อากาศก็ร้อนๆหน่อยวันนี้ก็35องศานะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ปู่เจ้าแล้วนะครับ จะไปที่แพท่าน้ำพระประแดงกันนะฮะ จะไปพักที่นู่นก่อนแล้วจะออกสุพรรณนะฮะ เจอแกร็บไบค์นะแกร็บไบค์ยันพี่วินมอไซค์ทางแสงน้ำมันพี่วินหมดนะ ก็เลย ยันมอไซค์นะ เคยมีข่าวเป็นคู่อริกันหรือเปล่าวินมอไซค์แกร็บไบค์ <laughs> แต่เห็นอย่างนี้รู้สึกดีนะฮะดูภาพนะวินมอไซค์แกร็บไบค์นะช่วยกันยันนะ <laughs> ก็มองภาพเป็นภาพที่ดีนะฮะ มอไซค์ขึ้นสะพานไม่ได้นะครับข้ามแพนะครับเพราะว่าแต่ก็มีคนแอบขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันขึ้นบ่อยนะไม่ถึงกับเยอะนะฮะเพราะว่ามันต้องการความเร่งด่วนเลยต้องแอบขึ้นสะพานกันนะฮะ แต่ผมเพื่อความปลอดภัยขอข้ามแพดีกว่านะจะได้สบายใจนะฮะเพราะว่าอันตรายมาขึ้นทางบนมันไม่คุ้มกันนะฮะ โดนปรับมาก็ไม่คุ้มอยู่
ร้อนว่าจอด
ถึงเร็ว
ให้อุ่นก่อนลงแพไม่ไหวแล้วตาย
จริงแต่มันอันตรายนะเราขอแบบสบายๆดีกว่าข้ามแพไปปลอดภัยดีกว่านะ ไม่ต้องรีบนะฮะ จอดก่อนร้อนนะแดดร้อนมากเลย ไปต่อครับไปต่อแล้วไปหาน้ำกินก่อนไม่ไหวร้อนมากเลยตอนนี้ก็35องศานะฮะ มอไซค์ย้ำนะว่าขึ้นสะพานไม่ได้นะสะพานภูมิพลห้ามขึ้นนะฮะแต่ยังมีคนฝืนขึ้นกันไปนะฮะ ก็แล้วแต่คนนะเพราะว่าผมแบบสบายใจฮะ ขึ้นนั่งแพไปดีกว่า เพราะว่าจะไม่ต้องเสียค่าปรับให้ตำรวจด้วยฮะแล้วก็ไม่ต้องเกิด บางทีนะอุบัติเหตุรถเร็วข้างบนนะอันตราย นี่ถึงนี่จอดนะจอดเตรียมขึ้นแพนะครับ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ